บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบแปดเดือนพฤษภาคม ในหัวข้อเรื่อง พระกรุณาคุณอันอุดมของพระเจ้า และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ปฐมกาลบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงสิบสามนะครับ พระธรรมปฐมกาลบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงสิบสาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ในปฐมกาล พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน แผ่นดินก็ว่างเปล่าความมืดอยู่เหนือน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือน้ำนั้น พระเจ้าตรัสว่า จงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น พระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดี และทรงแยกความสว่างออกจากความมืด พระเจ้าทรงเรียกความสว่างนั้นว่าวัน และความมืดนั้นว่าคืน มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันแรก พระเจ้าตรัสว่า จงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกัน พระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นนั้นขึ้น แล้วทรงแยกน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นออกจากน้ำที่อยู่เหนือภาคพื้น ก็เป็นดังนั้น พระเจ้าจึงทรงเรียกภาคพื้นนั้นว่าฟ้ามีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สอง พระเจ้าตรัสว่า น้ำที่อยู่ใต้ฟ้าจงรวมอยู่แห่งเดียวกัน ที่แห้งจงปรากฏขึ้น ก็เป็นดังนั้น พระเจ้าจึงทรงเรียกที่แห้งนั้นว่าแผ่นดิน และที่ซึ่งน้ำรวมกันนั้นว่าทะเล พระเจ้าทรงเห็นว่าดี พระเจ้าตรัสว่า แผ่นดินจงเกิดพืช คือผักหญ้าที่มีเมล็ด และต้นไม้ที่ออกผล มีเมล็ดในผลตามชนิดของมันบนแผ่นดิน ก็เป็นดังนั้น แผ่นดินก็เกิดพืช คือผักหญ้าที่มีเมล็ดตามชนิดของมัน และต้นไม้ ที่ออกผลมีเมล็ดในผลตามชนิดของมัน พระเจ้าทรงเห็นว่าดี มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สาม คุณผู้ฟังครับ พระธรรมปฐมกาลบทที่หนึ่ง บรรยายถึงพระราชกิจของพระเจ้าพระบิดา และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในเรื่องราวการทรงสร้าง อย่างไรก็ตามพันธสัญญาใหม่ให้ความกระจ่างว่าบุคคลที่สองในพระเจ้าตรีเอกานุภาพคือพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงมีส่วนร่วม ในการทรงสร้างด้วย จากพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สามบอกเราว่า ในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่ได้เป็นมานอกเหนือพระวาทะ พระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อสิบหกกล่าวเสริมว่า ในพระองค์สรรพสิ่งได้ถูกสร้างขึ้นทั้งในท้องฟ้าและที่แผ่นดินโลก สิ่งซึ่งประจักษ์แก่ตาและซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตา สรรพสิ่งทั้งสิ้นถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ และแม้กระทั่งในตอนนี้พระเยซูยังทรงค้ำจุนจักรวาลที่พระองค์ได้ทรงสร้าง อันเป็นการแสดงให้เห็นถึงพระคุณของพระองค์นะครับ คุณผู้ฟังครับ ในระหว่างปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบถึงปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด อิเนส มาเฮีย ในวัยห้าสิบเอ็ดปี ได้ตัดสินใจศึกษาพฤกษศาสตร์โดยสมัครเข้าเรียนปีหนึ่งในวิทยาลัย ในตลอดการทำงาน สิบสาม ปีที่เธอเดินทางไปทั่วอเมริกากลาง และใต้ เธอได้ค้นพบพืชพันธุ์ใหม่ห้าร้อยชนิด เธอไม่ใช่คนเดียวในภารกิจนี้ มีนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบพืชพันธุ์ใหม่เกือบ สองพัน ชนิดในแต่ละปี คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่หนึ่ง จากโลกที่ไม่มีรูปทรงว่างเปล่าและมืด พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างสถานที่ที่เต็มไปด้วยความอุดมบริบูรณ์ ในวันที่สาม พระองค์แยกน้ำออกจากกันเพื่อให้เกิดเป็นแผ่นดิน และทรงเริ่มทำแผ่นดินนั้นให้เหมาะที่มนุษย์จะอยู่อาศัยโดยตรัสว่าแผ่นดินจงเกิดพืช คือผักหญ้าที่มีเมล็ดและต้นไม้ที่ออกผลมีเมล็ดในผลตามชนิดของมัน นะครับ พืชที่มีเมล็ดและต้นไม้ที่ให้ผลเหล่านี้ คือสิ่งที่เรากินได้พระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างไม้ผลแค่ชนิดเดียวแต่ทรงสร้างมากมายหลายชนิดนะครับ พระเจ้าไม่เพียงเป็นองค์พระผู้ทรงสร้างเท่านั้น แต่ทรงมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยพระองค์ทรงมีความสุขในการสร้างพืชสัตว์และดวงดาวต่างๆหากพระเจ้าสนพระทัยแค่เพียงให้เรามีอาหารพระองค์จะทรงสร้างพืชที่ให้เมล็ดเพียงชนิดเดียวก็ย่อมได้ แต่พระองค์ทรงมีพระทัยกว้างขวางและไม่เคยทำอะไรแบบครึ่งครึ่งกลางกลาง คุณผู้ฟังครับ ความอุดมบริบูรณ์ของพระเจ้าไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสิ่งทรงสร้างเท่านั้น แต่มีอยู่ในพระกรุณาคุณของพระองค์ด้วย ดังที่เปาโลกล่าวว่า พระคุณแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้นมีมากเหลือล้นสำหรับข้าพเจ้า พร้อมด้วยความเชื่อและความรักซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ นะครับพระคุณของพระองค์ก็เป็นเช่นเดียวกับการทรงสร้าง คือมีมากเกินกว่าที่เราต้องการและทรงมีไว้สำหรับเรา คุณผู้ฟังครับ สำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่าการทรงสร้างของพระเจ้าเป็นการสำแดงถึงพระคุณอันประเสริฐ และอุดมบริบูรณ์ของพระองค์อย่างไร และ คุณจะเล่าถึงพระคุณของพระเจ้าในเรื่องใดได้บ้าง และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเนรมิตสร้างโลกอันงดงามนี้ให้ สมบูรณ์แบบ และอัศจรรย์ยิ่ง อธิษฐานสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานพันธกิจมานาประจำวัน ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และ สอบถามเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก นะครับและทั้งหมดนี้คือมานาประจำวัน หมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
สายลมแสงแดด ที่เราได้สัมผัสเห็นฝีพระหัตถ์ พระองค์ในทุกๆสิ่งโลกช่างสวยงามจริงยิ่งคิดยิ่งเห็นความยิ่งใหญ่ ของพระผู้สร้างทุกคืนทุกวัน อยู่ในความดูแลของพระผู้สร้างที่ทรงพระชนอยู่พระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน ทุกทุกคนให้เรามารู้จัก พระผู้สร้างเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ เป็นความรักแน่นอนพระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน ทุกทุกคนให้เรามารู้จัก พระผู้สร้างเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ เป็นความรักแน่นอนพระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน เรา ทุก คน ทุกคืนทุกวัน อยู่ในความดูแลของพระผู้สร้างที่ทรงพระชนอยู่พระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน ทุกทุกคนให้เรามารู้จัก พระผู้สร้างเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ เป็นความรักแน่นอนพระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน ทุกทุกคนให้เรามารู้จัก พระผู้สร้างเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ เป็นความรักแน่นอนพระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน เราทุกให้เรามารู้จัก พระผู้สร้างเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ เป็นความรักแน่นอนพระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน ทุกทุกคนให้เรามารู้จัก พระผู้สร้างเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ เป็นความรักแน่นอนพระผู้ทรงเมตตาตามพระฉายาทรงสร้างเราทุกคน เรา ทุกคน